ต่อไปเป็นการเสนอข่าวท้องถิ่นโดยสถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน FM 100 ร่วมกับศูนย์ข่าว News Time
ช่วงนี้มาติดตามรับฟังข่าวท้องถิ่นกับ FM 100 โดยศูนย์ข่าว News Time กับดิฉันธัญลักษณ์สุรินทร์เซงค่ะ ตำรวจภูธรภาค 5 ร่วมกับตำรวจภูธรภาค 6 เตรียมจัดการคอนเสิร์ต The Harmony of Love เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คุณเจตนาเมืองลือรายงาน
พลตำรวจโทชัยยะสิริอัมพันธ์กุลผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 เปิดเผยว่าทางตำรวจภูธรภาค 5 ร่วมกับตำรวจภูธรภาค 6 เตรียมจัดงานคอนเสิร์ต The Harmony of Love เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 84 พรรษา ครบ 7 รอบ ในวันที่ 31 มีนาคม พศ 2554 ณ สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ 700 ปี ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป ภายในงานจะมีการแสดงวงดุริยางค์วงใหญ่ พร้อมกับศิลปินชื่อดัง และการจัดงานดังกล่าวจะมีทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ตลอดจนถึงพ่อค้าประชาชนนักศึกษาทุกภาคส่วนได้มีส่วนร่วม เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และเทิดทูนต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นการจัดกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่เคยจัดมา
เป็นการจัดคอนเสิร์ตที่นำโดยวงดุริยางค์และก็หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องไม่ว่าภาคเอกชน ภาคประชาชนนะครับ และก็สถาบันการศึกษาต่างๆ เรามีการนำคอนเสิร์ตมาประยุกต์โดย ใช้ทุกภาคส่วนนะครับเข้ามาเล่นดนตรีคอนเสิร์ต โดยในการจัดร้องเพลงนะครับพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว
ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 กล่าวย้ำอีกว่านอกจากการแสดงคอนเสิร์ต The Harmony of Love แล้ว ภายในงานยังจะมีการมอบรางวัลให้กับผู้ชนะเลิศการประกวดภาพวาด พิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล และจุดพลุเฉลิมพระเกียรติ จึงขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนในภาคเหนือ สวมเสื้อสีชมพูมาร่วมงานโดยพร้อมเพรียงกัน เจตนาเมืองลือศูนย์ข่าวนิวส์ไทม์รายงานครับ
จบการนำเสนอข่าวในช่วงนี้รับฟังข่าวต้นชั่วโมงครั้งต่อไปเวลา 9 นาฬิกาธัญลักษณ์สุรินทร์เซงรายงาน
จบการเสนอข่าวโดยสถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน FM 100 ร่วมกับศูนย์ข่าว News Time